อย่าง Otteri เองเนี่ยครับ aim เราไม่ได้อยู่แค่เรื่องของการเติบโตอย่างเดียวอย่างยั่งยืนอย่างเดียว เรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เราอยากที่จะไปให้มันไกลกว่านี้ เราอยากจะกลายเป็น regional company มากกว่าที่จะเป็นแค่ national company เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำตั้งแต่วันแรกเลยครับ คือการทำบัญชีเดียว บัญชีเดียวตั้งแต่แรกเลยนะฮะอันนี้เป็น basic พื้นฐานที่เริ่มทำเถอะ มันจะง่ายเวลาที่เราเราไปทำงานต่อไปเรื่อยๆ มันจะง่ายเวลาเราทำงานที่มันใหญ่ขึ้น ไม่ต้องมานั่งปรับปรุงบัญชี ไม่ต้องมานั่งปรับปรุงอะไรใหม่นะครับ หรือไม่ต้องมานั่งหลบหรือมานั่งซ่อน ในความเป็นจริงเลยนะครับ ก็เราคิดว่าการทำบัญชีเนี่ยครับมันคือสิ่งที่ทุกคนควรทำคือมันเป็นพื้นฐานเลยในการที่คุณจะรู้ว่าตอนนี้คุณกำไรหรือขาดทุน เราถามง่ายๆก็ได้อยากรู้ไหมว่าอะไรสำคัญมากกว่าระหว่างยอดขายกับกำไร แน่นอนทุกคนก็คิดว่าเป็นกำไรอ่ะบางทีเคยได้ยินว่าขายจนเจ๊งก็มีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีกำไร คุณก็ต้องทำบัญชี คุณต้องรู้รายรับรายจ่าย คุณต้องรู้ค่าใช้จ่ายแฝง คุณต้องบวกทุกอย่างเข้าไปให้หมดเลยอ่ะค่าแรงคุณทุกอย่างต้องใส่เข้าไป